ยินดีกับพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีทุกคนทั่วประเทศ 4.6 ล้านครัวเรือนเลยนะคะ และใครหลายคนที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตร มาแน่นอนคลายความกังวลใจไปอีกขั้นแล้วค่ะคุณผู้ชม ในส่วนของการประชุมคณะกรรมการนโยบายและก็บริหารข้าวแห่งชาติด้านการผลิตของทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์วันนี้นะคะ 17 กรกฎาคม 2568 ขอช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวปีการผลิต 2568/69 หรือพูดง่ายๆ คือเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีนั่นเองค่ะ ไร่ละ 1,200 บาทเลยนะคะคุณผู้ชมช่วยเหลือไม่เกินครัวเรือนละ 10 ไร่ และที่สำคัญวงเงินที่จะต้องใช้ในการสนับสนุนครั้งนี้ราวๆอยู่ที่ 40,000 ล้านบาทค่ะ ส่วนไร่ละ 1,000 บาท เกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปรัง วันนี้หลายคนก็อยากรู้ว่าข้อจ่ายเมื่อไหร่ข้อจ่ายอย่างไร เตรียมรวบรวมความคิดเห็นทั้งข้อดีข้อเสียส่งนบค.ให้พิจารณาทบทวนเห็นชอบอีกครั้งหนึ่ง รายละเอียดเป็นแบบไหนติดตามกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาทุกคนทั่วประเทศเพิ่งสิ้นสุดการประชุมไปนะคะนำข้อมูลข่าวสารด่วนมาฝากคุณผู้ชมเลย จากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ วันนี้นะคะถือว่าเป็นข่าวดีค่ะ หลังจากที่คณะอนุกรรมการนโยบายและก็บริหารข้าวแห่งชาติด้านการผลิตของทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีการประชุมเสร็จสิ้นขอช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีก่อนเลย ปีการผลิต 2568/69 ให้เป็นไร่ละ 1,200 บาท ไม่เกิน 10 ไร่ต่อครัวเรือน วงเงินที่จะต้องใช้สูงอยู่ที่ 40,000 ล้านบาทเลยนะคะคุณผู้ชม ส่วนเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังไร่ละ 1,000 บาท ช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปรังน่ะเตรียมรวบรวมความคิดเห็นทั้งข้อดีข้อเสียส่งนบค.พิจารณาทบทวนอีกครั้งหนึ่งค่ะล่าสุดคุณอรรถกรศิริลัทธยากรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานในการประชุมคณะอนุกรรมการนโยบายและก็บริหารข้าวแห่งชาติด้านการผลิตนะคะของทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่สภาผู้แทนราษฎรมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทางภาครัฐเอกชนและก็ตัวแทนพี่น้องเกษตรกรชาวนาเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้โดยใช้เวลาประมาณกว่า 2 ชั่วโมงแล้วก็สิ้นสุดการประชุมเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณอรรถกรศิริลัทธยากรกล่าวภายหลังการประชุมในวันนี้นะคะว่าในส่วนของนบค.ด้านการผลิตค่ะได้มีการอนุมัติโครงการสนับสนุนค่าบริหารการจัดการและก็พัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวสำหรับปีการผลิต 2568/69 ด้วยการสนับสนุนเงินไร่ละ 1,200 บาทครัวเรือนไม่เกิน 10 ไร่จำนวน 4.6 ล้านครัวเรือนค่ะคาดว่าจะต้องใช้งบประมาณราวๆอยู่ที่ 40,000 กว่าล้านบาทโดยคาดว่าจะส่งเรื่องตรงนี้นะคะเข้าที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายและก็บริหารข้าวแห่งชาตินบค.ชุดใหญ่ในลำดับต่อไปโดยจะมีคุณพิชัยชุนหวิชระรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในการประชุมค่ะเพื่อพิจารณารายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง ส่วนใครที่รอคอยโครงการช่วยเหลือชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปลังไร่ละ 1,000 บาทครัวเรือนไม่เกิน 10 ไร่นะคะซึ่งในส่วนของที่ประชุมวันนี้ยังมีการถกเถียงถึงประเด็นนี้และยังต้องมีการพิจารณาตรวจสอบซึ่งที่ประชุมในวันนี้นะคะในส่วนของคุณอรรถกรยืนยันว่าจะต้องมีการทบทวนทั้งข้อดีข้อเสียของโครงการเพราะว่าตัวเลขของเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังตอนนี้ณปัจจุบันนี้ลงทะเบียนไปถึง 850,000 ครัวเรือนแล้วก็วงเงินที่จะต้องใช้งบประมาณสูงถึง 7,200 ล้านบาทเพื่อส่งต่อที่ประชุมนบข.ชุดใหญ่พิจารณาอีกครั้งหนึ่งส่วนด้านนายกสมาคมชาวนาและก็เกษตรกรไทยคุณปราโมทเจริญศิลป์นายกสมาคมชาวนาและก็เกษตรกรไทยท่านก็กล่าวนะคะว่ายังคงมีความกังวลใจในส่วนของโครงการช่วยเหลือเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปลังไร่ละ 1,000 บาทอยู่เพราะว่าเกษตรกรนะคะที่มีการลงทะเบียนขึ้นทะเบียนไว้อยู่ที่ 850,000 ครัวเรือนเพราะยังไม่ได้รับความเห็นชอบในที่ประชุมในวันนี้เลยนะคะและยังต้องรอที่ประชุมนบข.ชุดใหญ่มาพิจารณาทบทวนยอมรับว่าไม่พอใจเพราะว่าในส่วนของพี่น้องเกษตรกรชาวนาจะต้องรอนานแค่ไหนเนื่องจากว่าขณะนี้ราคาข้าวตกต่ำอย่างต่อเนื่องชาวนาก็ขาดทุนด้วยเอาละค่ะเรื่องนี้นะคะประเด็นนี้ค่ะคุณผู้ชมโครงการในการสนับสนุนช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนานะคะในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีเนี่ยถือว่าได้รับข่าวดีจากคณะกรรมการนบข.การผลิตแล้วว่าจะช่วยเหลือสนับสนุนอยู่ที่ 1,200 บาทต่อไร่แต่ข้าวนาปลังยังคงต้องรอค่ะคุณผู้ชม
อัปเดต ความคืบหน้าล่าสุดให้พี่น้องชาวนาฟังหลังจากมื้อวานเนี่ย นะครับคณะกรรมการนโยบายข้าวและการจัดการข้าวเนี่ยคณะน้อยเนี่ยด้านการผลิตพึ่งมีการประชุม นะครับมื้อวานเนี่ยอยู่ที่สภาผู้แทนราษฎรนี่แหละในมาตรการเกี่ยวกับการซอยเหลือพี่น้องชาวนาบ่ว่าสิเป็นหน้าปี 68/69 แล้วก็หน้าปัง ปี 67/68 คือปีที่ผ่านมานั่นแหละผมสิมาอัปเดตให้พี่น้องฟังนะครับการประชุมเมื่อวานนี่เป็นการประชุมของนบข.น้อยซื่อๆยังบ่ทันได้เป็นที่สรุปต้องผ่านขั้นตอนอีก2ขั้นตอนนั่นก็คือต้องมีนบข.ใหญ่แล้วก็ครม.อีกแต่ว่ามันก็เป็นสัญญาณดีครับที่นบข.น้อยหรืออนุเนี่ยเพิ่นส่งสัญญาณการซอยเหลือหน้าปี 68/69 จากที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิให้เป็นการซอยเหลือ 1,000 แต่ว่าให้เงินสดแค่500แล้วก็ให้ปุ๋ยผ่านแอปพลิเคชันอีก500ปรากฏว่าพอข้อมูลนี้ออกมาพี่น้องเกษตรกรชาวนา หลายคนหลายท่านก็บอกว่าโอ้ยอย่าใส่เอาต่อปุ๋ยอันอยากได้เป็นเงินสดคือเก่าสิได้ไปจ่ายอย่างอื่นในด้านการผลิตแม้กระทั่งผมเองก็ได้ขับเคลื่อนประเด็นนี้บ่ว่าสิเป็นในห้องกรรมาธิการงบประมาณหรือว่าในสภาใหญ่ ก็ถือว่าเพิ่นก็ฟังเสียงเฮาครับตอนแรกว่าสิเฮ็ดคือยังผมบอก แต่พอมาเมื่อวานนี่รู้สึกว่าสิฟังเสียงพี่น้องชาวนาเพิ่นก็เลยมีมติใหม่นะครับเปลี่ยนเป็น เปลี่ยนจากปุ๋ยครึ่งหนึ่งเงินครึ่งหนึ่งเป็นเงินสด 1,200 บาท 10 ไร่จำนวนไร่เท่าเก่าแต่ว่าเงินเพิ่มขึ้นมาอีก200นี่คือมติจากที่ประชุมมื้อวานข่าวว่านะ แต่เอกสารความชัดเจนผมยังบ่ทันได้เห็นนะครับบ่ทันมีมติจากที่ประชุมที่เป็นเอกสารชี้แจงอย่างชัดเจนนะครับก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับแต่ว่าก็ยังบ่ทันได้ฟันธงว่าสิได้เลยเด้นี่ข้อสังเกตครับผมตั้งข้อสังเกตจังซี่นะครับอันนี้เว้าเปิดอกเปิดใจให้พี่น้องฟังว่าแนวโน้มมันสิได้หรือบ่ได้เนาะครับเนาะว่ามันสิไปขัดกับ มติครม.ที่บอกว่าบ่ให้เป็นเงินให้เป่าพี่น้องจำได้บ่ครับตะกี้เขาก็บอกว่าพ่อบ่ให้เป่าเนี่ยคือบ่ให้เป็นเงินซื่อๆต้องให้เป็นอย่างอื่นเขาก็เลยมาซิกแซกเป็นปุ๋ยเพราะนั้นมองนี้ต้องระวังดีๆ นะครับว่าข้อขึ้นไปที่นบข.ใหญ่พ่อไปที่ครม.แล้วเนี่ยมันสิมีการเล่นแร่แปรธาตุปรับเปลี่ยนเงื่อนไขอีหยังบ่ครับขันมีการปรับเปลี่ยนเงื่อนไข จนพี่น้องชาวนาบ่สำบายใจก็ต้องนำมาซึ่งการตับ ท่วงถามกันอีกเทียหนึ่งเพราะฉะนั้นนี่คือข้อสังเกตประเด็นที่1นะครับฝากเป็นข้อมูลให้พี่น้องนะครับก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีในเรื่องของเงินซอยเหลือนาปี 68/69 ปีนี้ส่วนประเด็นที่2ที่พี่น้องถามมันเข้ามานั่นก็คือในเรื่องของเหล่าเงินซอยเหลือนาปังเด้ สรุปสิได้เพราะได้ทามาโดนแล้วว่านก็มีการประชุมนบค.น้อยคือกันครับอนุด้านการผลิตคือกันว่าเงินซอยเหลือนาปังนี่สิเฮ็ดจังได ปรากฏว่ามื้อวานก็ยังบ่มีข้อสรุปออกมาครับว่าสรุปสิให้ได้บ่ได้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นนั่นก็คือจำนวนพี่น้องชาวนาที่ลงทะเบียนนาปังมันเกินตั้งไว้ที่3-4 แสนครัวเรือนแต่ตอนนี้ขึ้นไปที่8 แสนหรอ มันเกินขึ้นเท่าโตก็เลยต้องไปหาวิธีการกระบวนการเบิ่งใหม่ว่าสิเฮ็ดจังใดจังสิหาทางออกเรื่องนี้ได้ก็บอกง่ายๆคือนาปัง ยังบ่ทันมีข้อสรุปในส่วนของอนุการผลิตเขาก็คงจะหารือกันต่อไปในรอบหน้าว่าสิมีมติสรุปเรื่องนาปังจังใดนี่คือความคืบหน้าล่าสุดที่ประชุมนบข.ประชุมเมื่อวันที่17ที่ผ่านมากะนำเรียนพี่น้องเพื่อความเข้าใจนะครับเดี๋ยวมีหยังคืบหน้าอีกผมก็สิมาสื่อสารให้พี่น้องฟังเรื่อยๆประเด็นใดที่พี่น้องสงสัยก็พิมพ์เป็นคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์เดี๋ยวผมจะเก็บเป็นประเด็นเราหาข้อมูลนำเรียนพี่น้องอีกเทียหนึ่งฝากพี่น้องอีกอย่างหนึ่งครับว่าผมเองเป็นกรรมาธิการการเกษตรและสหกรณ์นะครับผมก็ได้นำเรียนกรรมาธิการหมู่บ้านแล้วว่าประเด็นเรื่องการช่วยเหลือชาวนาทั้งการผลิตทั้งด้านรักษาเสถียรภาพเขาเนี่ยควรจะหารือในกรรมาธิการท่านประธานก็เห็นด้วยเพิ่นก็เลยว่าเดี๋ยวเพิ่นสิมีการเชิญอนุต่างๆเนี่ยที่ดูแลเรื่องเขามาให้ข้อมูลกรรมาธิการแต่ว่ามือใดนั่นขอเบิ่งในรายละเอียดก่อนนะครับว่าสิประชุมได้มือใด
นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดถือว่าเป็นข่าวด่วนที่นันนำมาฝากเลยหากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้นะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ